โอ้ย ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องโยนเสียงโยนโยนคือจังฟ้าห้องใสนอละนาย เมื่อบัดนี้ญาติทำน้ำตาไหล
ทุกท่านทุกรูปทุกองค์ค่ะแล้วก็กราบสวัสดีค่ะ
พ่อปานไฟ นอจีลา
แขกพี่น้องชาวบ้านเฮาทาลาดชาวเมืองใหม่ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ
ได้ฟัง
ดิฉันนะคะ
เรื
ในการรัตินันศักดิ์โสพลเจริญนะ
่ องพระครู
พาทีมงานวันนี้นะคะก็ขอแสดงความเสียใจนะ
เด้อคุณยาย
หลวงพ่อวิทย์นะคะที่เพิ่นได้ฝากประกันชีวิตกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ
โอ้ยนอ โอ้ยนาโอ้ยละนา
สาขาราษีไศลดิฉันคนแรกนะคะที่ได้มาดูแลคุณพ่อพระครูนิมิตนะคะดูแลมาจน 10 กว่าปีนะคะช่วงนั้นนะคะดูแลมาเรื่อยๆกับลูกชายนะคะจนคุณพ่อเราสิหมดสัญญานะคะเฮ็ดกับบริษัทไทยประกันชีวิตดูแล
มาบัดนี้เศร้าภาษาทุกทั่วหน้าคือฟ้าฟ้าลงกลางใจอุ่นแล้ว เสียงตามสายลอยมา ว่าพระครูนั้นไปแล้ว
มาจน ช่วงนึงนะคะดิฉันก็มีโอกาสทีมงานหลายก็เลยให้คุณ
เสียงแซวแซวละงมกอง
ชวรัตน์รัศมีสิริกุลซึ่งเป็นทีมงานเนี่ยมาดูแลนะคะจน
โศกัน จนปันปวง
ชาวบ้านทาเมืองใหม่ชาวบ้านทาลาดช่วงนี้ให้โซนนี้ให้คุณ
แม่ยายเอ๋ยว่าข่าวด่วนออกแจ้งแถลงเอาดอกว่ามา
ชวรัตน์รัศมีสิริกุลยืนโชว์โตเพื่อนเนี่ยค่ะ นะคะฉันไม่ได้มานั่งนะคะต้องการขออภัยไม่ได้มานั่งเก็บเบี้ยไม่ได้มานั่งให้เพิ่นมาผู้เดียวนะคะตั้งแต่ว่าทีมงานมานั่งนะคะฉันน่ะเป็นหัวหน้าเพิ่นก็ไม่ได้มา
ดับสังขารนอละแม่ ไปวิมานเมืองแม่
ณตรงนี้ก็
แล่นไก่เฮาไปแล้ว
ยังเฮ็ดอยู่ยังตั้งแต่มาเก็บเบี้ยนะท่านพระครูเพิ่นนะคะ
พอได้ฟังแล้วใจแป้ว
อันใดบ่ดับบ่ดีก็กราบขออภัยในตรงนี้ตัวแทนบางครั้งนะคะ
บ่มีแนว สิเว้า ว่า
สิบ่ได้ทำโตเรียบร้อยไปเมื่อทุกอย่างถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออ่ภัยอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า
แม ยายเอ๋ย ตั้งแต่อยู่กันมา
ขอแสดงความนะคะเสียใจกับ
ปฏิบัติสืบสร้างมา
หลวงปู่เฮานะคะบ่คิดว่าเราจะอายุสั้นปานนี้ตกใจ
ต่อปัญญา น้อง พา พ่อลุงแม่ป้าสิยายาทั้งอาน
เรานี่เป็น คนมีบุญเลยค่ะคิดว่าใบเสร็จออกมาพอดีนะคะ
บำเพ็ญทานบารมี
สิ้นปลายเดือนนี้นะคะ 20 กว่าจะได้เก็บใบเสร็จแล้วนะคะ
ทั้งสี่องค์การ ถวายทานพระคาทางกาย
ฉันบอกว่าฉันมาลาเอาใบเสร็จไปเก็บบ้านทางเมืองใหม่เนี่ย
บอโจพระผู้เฮ็ดซอยสร้าง
โอ้ยมันก็มีปัญหากันเดี๋ยวน้องห้วยมีปัญหาบ่ได้ไดว่าสันดอกแต่ว่าเป็นอย่างมามันสิยากเขาดิ่งกันทรงคนละเขาดิ่งกัน
ไว้ให้วัดป่า สร้างกำแพง ทางหอฉันนั้นนาเจดีย์บาทที่เฮาเห็นเด้อแม่เอ๋ย
ชำระเบี้ยไทยประกันชีวิตมันคักเดี๋ยวน้อง หลวงปู่เอ้ยก็สิเป็นอีหยังกับไปก่อนเดี๋ยวชำระเบี้ยเด้อฉะนั้นมันสิมีปัญหาไปอีหลีนะคะกราบขออภัยนะคะหลวงปู่นะคะ
บ่ว่าเป็นโดยขาดขอจง เจ้า ซื้อพระคุณสีโพธิใหญ่เอาได้เฮาได้อบอุ่น
ก็ไปก่อนก็ได้ชำระเบี้ย 20,300นะคะก็ถือว่าตรงนี้นะคะ
คุณ ความดีเอ๋ยเพื่อดี
ทางไทยประกันชีวิตก็
ยังฝังแน่น
ขอฝากขอฝังชาวบ้านทาราชบ้านทางเมืองใหม่นะคะ
ดอกอยู่ใจ พระครูเอ๋ยโอ้
ซึ่งเป็นบริษัทเคียงคู่กับคนไทยมา
ย
แต่10 กว่าปีแล้วค่ะเพราะว่าบริหารด้วยคนไทยนะคะคุณวานิช
โอ้ย คุณความดีที่ว่าไว้บรรยายต่อบ่ทันจบ
ชัยวันนะคะท่านเองทำงานมา30 กว่าปีนะคะอยู่กับตรงนี้เหตุงานตั้งแต่อายุ 26 27 ปี
หลายหลายการที่เฮาพบทานพระครูได้ทำไว้
บ่เคยไปเหตุงานอาชีพใดเลยค่ะอยู่ไทยประกันจนถึง
ดำเนินไปบ่มียังผู้เป็นทางเอาไว้ให้สืบต่อ
มีเงินเดือนกินจนกินเงินเดือนเกษียณณปัจจุบันนี้ยังดูแลลูกค้าไทยประกันชีวิตอยู่ตลอดนะคะซึ่งโซนสองของเราซึ่งสาขาซึ่งภูมิภาคซึ่งจัง
มีโครงการก่อสร้างไว้วางไว้ให้ไตตาม ท่านพระครูได้คอย
โซนอีสานเฮาทั่วไปฉันนะคะ รัตนันท์ สังโสภณเจริญที่ได้ดูแลกรมธรรม์ของพระสงฆ์องค์พระเจ้า พระเถรานุเถระใหญ่ๆ ไปจ่ายเงินเพื่อพระครูโพ วนานุรักษ์นะคะ วัดม่วง 30 32 ล้าน ไทยประกันชีวิตจ่ายเข้าบัญชีวัด 32 ล้านนะคะ เพราะว่าเพิ่นเสียชีวิตมรณภาพโดยอุบัติเหตุ ตอนเพิ่นเฮ็ดโดมนะคะ มุงหลวงพ่อที่ว่าพระศรีอันนะคะ บาดนี้ตัดต้นไม้แล้ว ต้นไม้น่ะลงเหลืออยู่กิ่งหนึ่ง ฉันเพลแล้วเพิ่นก็ไปยังมื้อนั้นมันลงวันที่ 16 พฤศจิกา ง่าไม้ง่านั่นก็มาตึ้งบัดเดียว รีเฟอร์เข้าโรงพยาบาลอุบลรัตน์ ฉันก็โทรฮอตไลน์หยังให้คุณหมอสัมประสิทธิ์ที่ประสงค์บอกว่าบ่ต้องรีเฟอร์ตัวแทน เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นมรณภาพตั้งแต่อยู่ม่วง 30 ส่งมามีแต่ร่างกาย ก็เลยได้มีแต่แสดงความเสียใจ บริษัทก็ได้จ่ายไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็บ่อยากให้นะคะ ลูกค้าผู้ใดต้องมาเสียชีวิต มาได้เงินบริษัทไทยประกันชีวิต แต่หลายๆ ฉันอายุงาน 30 กว่าปี อยู่กับคร่ำหวอดกับไทยประกันชีวิตนี่ก็บ่เห็นลูกค้าผู้ใดมามรณกรรม หรือว่ามาเสียชีวิตเอาเงินไทยประกันจักเทื่อ ส่วนมากมีแต่ครบสัญญานะคะ มื้อนี้ก็มาจากม่วง 30 คือกันนะคะ เอาเงินปันผลไปมอบให้เพิ่นนะคะ แต่ละวัดส่วนมาก ฉันเองในโซนอีสานหรือทั่วประเทศไทยเป็นนางขายหรือเป็นผู้ดูแลกรมธรรม์ของพระเถรานุเถระผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ จนได้รางวัลนะคะ อันดับหนึ่งของประเทศค่ะ สาขาราษีไศลค่ะ มาตรงนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคน
โอ้ย นะคะ ให้ไปดีเด้อท่าน ทางสวรรค์นั้นรออยู่ พวกลูกหลานมาส่งปู่เข้าประตู
สาธุครับ ขอบพระคุณท่านผู้จัดการรัตตินันท์ ศักดิ์โสภณเจริญครับ ผู้จัดการบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สาขาราษีไศลครับ ครับ ขอบพระคุณครับ ที่ได้นำสิ่งดีๆ มามอบให้ทางหลวงปู่มะลิ ทางวัดตลาดครับแล้วครับ พร้อมทั้งยังได้รับประกันว่าบริษัทไทยประกันชีวิตนี่ดูแลท่านทุกระดับประทับใจครับ เพราะมีฉันจึงมีเธอ เพราะมีเธอจึงมีฉันนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้จัดการที่มีความรู้ความสามารถนะครับ อยู่กับบริษัทไทยประกันชีวิตมาแล้ว 30 กว่าปีบ่ครับ แต่เป็นสาวเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็มีเงินเดือนกินเป็นแสนแล้วล่ะนะครับ เนาะ ก็ยินดีขอบพระคุณทางคุณรัตตินันท์ ศักดิ์โสภณเจริญครับ คุณแม่ชวันรัตน์ รัฐทวีสิริกุล คุณแม่สังวาลย์ สุรินทร์ และคุณพ่อ Cherd Sangkla ครับ ขอบพระคุณครับ โมทนาบุญนำครับ ขอให้ท่านเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยนะครับ มีโชคมีลาภ ร่ำรวยเฮงๆ ทุกท่านครับ ขอบพระคุณครับ